เราได้อยู่ที่เลย อยู่บ้านบ่
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ เคารพอย่างสูงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าสุวรรณารามบ้านเป้านะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิด ของตัวของผมเองนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลนะครับ ภาคเช้าวันนี้พี่น้อง ชาวบ้านเป้าและก็ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับได้ มา ร่วมถวาย กองบุญนะครับ ภาษาผู้ไทยว่าเมงนะครับซึ่งเมื่อ วานนี้ก็พากันจัด บุญประจำปี นะครับบุญประจำปี ช่วงเช้าก็ มาถวายนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ จังหันนะครับจังหัน อันนี้คุณแม่นะครับพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้อายุ พากันแปดสิบนะครับมาร่วมถวายอ่า อ่านี่ครับ ก็ ถือว่าพี่น้อง ชาวบ้านเป้าของเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็สนุกสนานกัน วันนี้ก็เป็นการถวาย ถวายเมงถวายกองบุญนะครับ กองบุญเป็น บุญประจำปีนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังลำเลียง ถวาย ภัตตาหารนะครับภัตตาหาร แด่พระสงฆ์นะครับ นะครับก็ขอ ให้ท่านทั้งหลายที่ ได้เข้ามาชม ให้ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอ ให้ สำเร็จนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับ ได้บุญ ได้กุศลด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนนะครับที่ เป็นสถานที่ที่พวกเรา ร่วมกัน ทำบุญอยู่ เสมอมานะครับ ครับก็ ขอบุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ ดลบันดาลให้พี่น้อง คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสาธุ สาธุ สา ธุ